สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม ลุมล้อมพี่บุญมีเหมือนเดิมนะคะ ดูนะคะ แต่ละคนแต่ละคน เดี๋ยวนี้บุญมีมานอนให้น้องๆห้อมล้อมบ่อยนะคะ ซะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้หลังๆแม่กิ่งก็จะพยายามให้เขาอยู่ในบ้าน แล้วก็ให้น้องๆลุมล้อมเนี่ยค่ะ จะได้ความรักความอบอุ่นนะลูกนะ น้องๆหมั่นมานอนใกล้ๆ แล้วก็หอมดมบุญมีครับ เขาจะได้มีความสุขนะคะ ไม่โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ แต่ละคนก็นั่งสลอนมองแม่นะคะ นั่งสลอนมองแม่จ้องแม่ วันนี้แม่กิ่งอาจจะเสียง อู้อู้นิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่างที่แม่กิ่งบอกเนาะ เป็นหวัดค่ะ ช่วงนี้เป็นหวัดลงคอ หวัดลงคอแล้วก็ ลงจมูกด้วยค่ะ ลงจมูกด้วยเนาะ ยังไงก็อาจจะ พูดไม่เยอะนะคะ ยังไงให้ดูความน่ารักของเด็กๆไปนะคะ คลิปนี้นะ ให้ดูความน่ารักของลูกๆไป ลูกๆแม่กิ่งไปค่ะ ว่ายังไงบ้าง ที่นั่งหน้าโชว์อยู่นี่คือทองอินนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็สตังค่ะ ตอนนี้สตังโตกว่าทองอินแล้วนะคะ ตอนนี้จะเห็นสตังโตกว่าทองอินแล้ว ช่วงนี้บ้านแม่กิ่งเองก็ไม่สบายกันค่ะ ลูกๆก็ไม่สบายกันเยอะเนาะ แม่เองก็ไม่สบาย เป็นหวัดลงคอนะคะ เป็นไข้หวัด แล้วก็ลูกๆเองช่วงนี้ก็เป็นไข้หลายตัวนะคะ อย่างนำชัยที่ไปฉีดวัคซีนมาก็มีไข้ค่ะ วันนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ วันนี้ไข้ดีขึ้นแล้วสำหรับนำชัย แล้วก็ทองสร้อยด้วยค่ะ ทองสร้อยก็มีไข้ ทองสร้อยมีไข้เมื่อคืนนี้ค่ะ มีไข้เมื่อคืนนี้แม่กิ่งก็คิดว่าน่าจะมีเมื่อคืนค่ะ แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยดูเขาซึมๆไม่ค่อยกินข้าวเนาะ แม่กิ่งก็จะ เอายาให้เขากินแล้วก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ทองสร้อย แล้วก็มาเจออีกตัวก็คือ ทองหยอดค่ะ ทองหยอด วันนี้ทองหยอดก็มีไข้ แม่กิ่งก็เอายาให้กินแล้วเช่นกันค่ะ เอายาให้กินแล้วเช่นกัน ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะดีขึ้นค่ะ น่าจะดีขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนค่ะ เพราะว่าฝนจะตกตกหยุดหยุดอยู่ทุกวันเนาะ ช่วงนี้ฝนบ้านแม่กิ่งก็จะมีตกตกหยุดหยุดอยู่ทุกวัน บางวันก็แดดร้อนจ้า บางวันก็ฝนตก มานะคะ ฝนตกมา ถึงแม้จะไม่สบายกัน แต่ก็ยังมีความน่ารักตะมุตะมิส่งให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นเบาๆแบบนี้กันนะคะ บางมุมก็จะนั่ง ลุมล้อมกันตะมุตะมิกันแบบนี้ค่ะ สตังกับสตูลนะคะ สตังกับสตูล สาวน้อยของเราก็ห่วงแต่แต่งตัวนะคะ ห่วงแต่แต่งตัว ยังไงก็ฝากพ่อแม่เข้ามาดูความน่ารักของลูกๆแม่กิ่งด้วยนะคะ เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้พวกเราหน่อยนะคะ ดูโฆษณาให้พวกเราก่อนเนาะ บางท่านอาจจะไม่ทราบว่า รายได้ที่เราได้จากอะไร บางท่านอาจจะไม่ทราบ คิดแต่ว่าดูคลิปให้ก็น่าจะมีรายได้เกิดขึ้น ไม่ใช่ค่ะ ต้องดูโฆษณาด้วยค่ะ ต้องดูโฆษณาด้วยถึงจะมีรายได้เกิดขึ้นนะคะ สตูลน้อยของเราน่ารักตลอดนะคะ น่ารักตลอด แล้วก็ดูเขาสองคน ยังรักกันดีนะคะ ยังรักกันดี แกล้งกันดีเหมือนเดิมนะคะ สำหรับสตูลกับสตังของเรา พร้อมที่จะส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่เห็นทุกวันค่ะ วันนี้แยบกันเบาๆอ่ะลูก วันนี้แยบกันเบาๆค่ะ สตูลน้องก็มีความน่ารักขึ้นทุกวันนะคะ ยังไงแม่กิ่งก็กอดสตูลเผื่อพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ กอดนางเผื่อพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ นางน่ารักน่ากอดน่าฟัดมากค่ะ เวลารวมตัวกันอย่างนี้ก็เยอะนะคะ รวมตัวกันแบบนี้ ดูความน่ารักของเด็กๆไปนะคะ ไผ่เราก็ยังไม่หมดนะคะ ไผ่กินมา 2-3 วันแล้วก็ยังมีให้กินอยู่ค่ะ เพราะว่ารอบนี้แม่กิ่งได้ไผ่ต้นใหญ่มาเนาะ ได้ไผ่ต้นใหญ่มา กินมา3วันแล้วก็ยังพอมีเล็มได้อีกอยู่นะคะ ยังมีเล็มได้อีกอยู่ สองสาวสตูลกับทองมั่นนะคะ อันนี้สตูลกับทองมั่น สตังครับ นอนพุงคุยแล้วนะคะ สตัง พี่บุญมีก็เนี่ยค่ะ นอนมองน้องคนโน้นทีคนนี้ทีนะคะ น้องๆเขาก็เล่นกัน เวลาแม่กิ่งเอาบุญมีนอนบนที่สูงแบบเนี้ย ก็ต้องคอยดูคอยระวังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาจะกระดึบเก่งเนาะ เขาจะกระดึบเก่ง แล้วก็บางทีถ้าเราเผลอกระดึบลงมาจากที่นอนแบบนี้นะคะ ทองพูนก็นั่งจ้องแต่ประตูนะคะ เพราะอะไรอยากออกไปอยู่ห้องทำงานนะคะ ตอนนี้เขาจะติดห้องทำงานมากๆทองพูน คนสวยของเรานั่งโชว์ตัวอีกแล้วนะคะ ค่อยๆเยื้องย่างนะคะ นางพญาของเรา นางพญานกฮูกนะคะ ตอนนี้แม่กิ่งให้ฉายานางพญานกฮูกเนาะ เพราะอะไร เพราะว่านางตาโตค่ะ นางตาโตตลอดเลย ก็เลยให้ฉายาแบบนี้ค่ะ ดูท่านั่งของเขานะคะ บ้านแม่กิ่งก็จะมีเนี่ยค่ะ ก็จะมีแต่ความน่ารักตะมุตะมิของลูกๆให้ดูทุกๆวันนะคะ ยังไงท่านใดคิดถึงเด็กๆก็แวะเวียนเข้ามาดูความน่ารักของพวกเขาได้ในทุกๆวันนะคะ แต่ละวันก็จะมีเนี่ยค่ะ สลับสับเปลี่ยนไปแตกต่างกันไป มีทั้งความซนความน่ารักปะปนกันค่ะ ตัวกลมบล็อกนะคะ ทุกวันนี้บุญมีของเรา ตัวกลมบล็อกมองคนโน้นทีคนนี้ที ดูนะคะ มองน้องๆนะคะ มองน้องๆ เขาคงคิดถ้าเขาเดินได้คงอยากจะไปแล้วค่ะ ดูบิดตัวบิดตัว ท่าบิดตัวนะคะ เวลาบิดตัวโก่งตัวนี่แข็งแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้แข็งแรงมากๆเขา อยากไปอย่างเดียวนะคะ อยากไปอย่างเดียว อยากโชว์พลังเหรอลูกฮะบุญมีอยากโชว์พลังให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นครับ เห็นความแข็งแกร่งของบุญมีครับ อันนี้สตังนะคะ สตัง มีใครมีบุญมี สตัง ทองไลทองพูนนะคะ แมวส้มอีกตัวนึงทองพูน แล้วก็สตูลนะคะ แล้วก็เสือน้อย มาจับกลุ่มกันอยู่ตรงนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ใช่ไหมลูก เป็นกำลังใจให้กับบ้านเราด้วยนะคะ ช่วงนี้บ้านเราก็มีแต่ไม่ค่อยสบายกันค่ะ มีแต่เป็นไข้กัน ยังไงแม่กิ่งก็จะดูแลลูกๆให้ดีนะคะ แล้วก็ตัวแม่กิ่งเองด้วยก็จะดูแลตัวเองให้ดีเช่นกันค่ะ พ่อพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ อันนี้สวยหล่อแพ็คคู่ค่ะ สวยหล่อแพ็คคู่บุญมีกับสตูลค่ะ ใช่ไหม รักกันหอมกันหยอกกันนะคะ นอนเอกเขนกกันคนละมุมคนละมุมนะคะ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ